สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่อีกแล้วอ่ะมึงไม่เว้นช่วงอีกแล้วอ่ะมึงไม่หายใจเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแอดมินมาไลฟ์เย้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาประจำมาเรื่อยๆมาทุกศุกร์เว้นศุกร์นะวันนี้เราจะมีเกมอะไรมาเล่นคะน้องบีมไหนพูดกติกากันหน่อย
ไม่รู้ค่ะน้องบีม
ไม่เอางี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
เอานี้ดีกว่า
เอานี้ดีกว่าบีมได้คิดชื่อเกมมาหรือเปล่าวันนี้
บีม
ไม่ค่ะ
บีมลืม
ว้าวพี่ก็อย่า
กูไม่เชื่อค่ะกูไม่เชื่อค่ะ
บีมคิดชื่อเกมมันชื่อเกมว่าอะไรนะ
ชื่อเกมว่า
ในกลุ่มไลน์เราอะ
กูจะรู้ไหมล่ะ ดูสิดูความไม่พร้อมของแอดมินนะคะ
ใคร
เกมอะไรดี
ใครตั้งก่อน
อะไรวะใครโดเหรอ
ใครโดก่อน
ใครโดใครโดก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ยอดขวดน้ำตั้งอะไรนะ
ชื่อตั้งชื่อว่าอะไรขวดน้ำเหรอ
ขวดน้ำ
โบมากโบตั้ง
ขวดน้
ขวดน้ำตีลังกา
ำขวดน้ำตีลังกาใช่
แหม
แหม
แป๊บนึงเขาบอก
user ที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะที่แนนปากซีดแนนไม่ได้ป่วยแนนแค่
ไม่ค่ะ
เท่านั้น
แอปเรามีฟังก์ชันอยู่ค่ะ ไม่ต้องกลัวปากซีดนะคะ สามารถเติมสีปากในนี้ได้ หรือว่าจะเติมด้วยหมัดกูก็ได้
แต่มันไปที่ปากมึงหมดแล้วไงดูสิ
ใครอยากเติมสีปากให้แนนซี่นะคะ กดส่งของขวัญมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมินจะต่อยให้สักสองหมัด
กิจกรรมเด่นของเราคืออะไรเดือนนี้
กิจกรรม Happy Birthday
ตอนนี้เรามีกิจกรรม Happy Birthday น้องหอยม่วงอยู่นะคะ พี่ๆสามารถกดส่งของขวัญเข้ามาในห้องแอดมินก็ได้หรือห้องไหนก็ได้ให้ยอดโบนัสมันเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้ว
ยิ่งส่งเยอะนะคะ ก็ยิ่งได้รับโบนัสเยอะแถมมีโบนัสรายสัปดาห์ด้วย
ใช่ของขวัญ Happy Birthday ตัวนี้ทุกคน
โอเค
กูซ้อมก่อน
ไม่เราหมายถึงอย่าที่มึงสองคนอะซ้อมกันเยอะแล้ว
ไม่ประเด็นอะคือเราไม่มีสปอนเซอร์นะคะทำไมน้องไม่แกะออกคะ
อ๋อก่อน
ไม่ทันแล้วมึง ไม่ทันแล้ว
อ่ะไหนน้องเบมอธิบายกติกาเกมไปเลยลูก
ลืมชื่อเกมยังลืมชื่อเกมยัง
ขวดน้ำตีลังกา
สะพานโค้งได้ไหม
ไม่ได้มันต้องตีลังกา เพราะว่าแบบต้องทำการตีลังกาน้องรอบหนึ่งแล้วให้น้องตั้งโดดขึ้นมาอย่างนี้
เหมือนทุกเช้าที่มันชอบตั้งโดใช่ไหม
และกูชอบความมาขวดน้ำมันเลยแบบ
ตั้งโดแบบนี้
แล้วก็คืออย่างนี้นะทุกคน
ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าเราจะอธิบายแค่รอบเดียวเพราะว่าแอดบีมจะจำไม่ได้แล้วมันจะไม่เหมือนเดิม
รอบต่อไปจะไม่เหมือนเดิมฟังรอบนี้รอบเดียว คนในนี้ฟังแล้วก็แบบอธิบายเพื่อนต่อไปด้วยก็คือจะให้ทุกคนอ่ะแบบทำอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ขวดน้ำมันตั้งใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยก็มาแข่งกินซูโม่กันว่าใครจะกินครบ3รอบ3ชิ้นก่อนถ้าในรอบนั้นใครกินครบ3ชิ้นก่อนชนะไปในรอบนั้นเลย
3ชิ้นนะไม่ใช่3ซอง
ใช่3ชิ้น
เดี๋ยวเราเปิดส่วนของขวัญกันเลยนะคะทุกคน5 4 3 2เปิด
Action
ของขวัญ
นไง
พี่มินน่ะเหรอ
สองเท่าจากที่
พี่มินน่ะเหรอทุกคน
ทำไมหรอทำไมหรอเตง
ส่งให้พิมพ์มาก็ได้
ตอนที่โยนขวดนี้ก็ต้องโยนพร้อมกันนะ
โยนพร้อมกัน
โยนพร้อมกัน
ทำพี่โก
ต้องโยนพร้อมกัน
ทำไมกูรู้สึกของกูร่อยหรอจัง
เลยเหรอ
ไม่เขาเรียกว่าต้องบอกว่า user เนี่ยหมดความต้องบอกว่าแนนซี่หมดความน่าเชื่อถือแล้ว user ก็เลยไม่ค่อยส่งของขวัญกันให้ไง
เฮ้ยลืมบอก
ยังไง
มีบทลงโทษด้วย
มีบทลงโทษนะจ๊ะเกมนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้บทลงโทษคือหลังจากรวมทั้งหมดเหรอ
ไม่
ต่อรอบเลยเหรอ
ต่อรอบเลยเหรอทำไมอ่ะ
อ้าว
คือ
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นนะเท่ากับแสดงว่าต้องมีคนโดนลงโทษสองคนต่อรอบ กูจะไม่มีวันยอมแพ้
บทลงโทษอะไรกูยังไม่รู้เลยไลฟ์ด้วยกันยัง
บทลงโทษคือการที่เอาซูโม่บิดคีย์บอกมาแล้วใส่เป็นวาซาบิ
ใช่
บอกเลย ใครไม่เชียร์แนนอ่ะผิดหวังแน่
ใครไม่เชียร์พิมก็ผิดหวัง
ต่อให้เชียร์ก็ผิดหวัง อ่ะ5 4 3 2 1 ปิดส่งของขวัญค่ะ มา เดี๋ยวรบกวนกรรมการให้สัญญาณนิดนึงในการโยนพร้อมกันโอเคปะแล้วต้องเอานี้ลงไปก่อนป่ะเดี๋ยวมันจะกระจัดกระจาย ใครที่ไม่ทันรอบแรกนะคะ สามารถเติมเงินรอกับที่โกแมนไว้ได้เลยนะคะ เพื่อรอแทงกันในรอบที่2และรอบที่3ต่อได้
ใช่
แทงของขวัญ
แทงมึงไงเหี้ยสักแผลปะล่ะ เอายางนับดิ
ต้องนับ1 2 3ให้ด้วย
1 2 3
หยิบให้หน่อยเอาใหม่
อ่ะ
1 2 3
โอ้โห
เฮ้ยมันยากอยู่นะเอาใหม่
1 2 3
อุ้ยเหมือนลิงเลยเหมือนลิงบาบูอะ
ชิ้นแรก
พอเพิ่งถึงบ้านหรอไม่เป็นไรหนูต่อให้มันก่อน
ชิ้นแรกนะคะ
ชิ้นหนึ่งอุ้ยแล้วฟันดำนะใครเอาโลมากินเนี่ย
เอาแล้วก็มึง
บีมได้หนึ่งอันแล้วนะเนี่ยหยิบไปหน่อยดิ
1 2 3
มาค่ะหนึ่งชิ้น
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
นะครับ1 2 3
พี่ที่สองแล้ว
ทำยังไงวะ
บอกแล้วมีที่นิดหน่อยนะ1 2 3
ชนะชนะชนะ
เหลือเอาจริงนะกูไม่ได้เก่งที่ทำให้อะไรนะ
ชนะ
ไหนข้างอ่ะไหนไหนนางมินิเชียร์ใครอ๋ออ้าวถูกแล้วไง
อะไรมินิก็เชียร์มีนไงย้ายข้างอะไรล่ะ เกมไวมาก
ใช่
ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่เชียร์มินในรอบแรกไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีการซ้อมไม่ได้มีการหมกเม็ดอะไรทั้งนั้น บทเบาเลยบทเบาเลย
พี่มินโยนทั้งวันเหรอวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูมึงก็กดของกูกูยังเพิ่งจะเล่นให้กี่รอบ อะไรตอนอยู่ข้างบนกูไม่ได้เล่นด้วย
อ๋อเหรอ
เห็นไหมมันยอมรับกันแล้วว่ามันลองแล้ว
ไม่แต่รอโยนนะตั้งใช่ป่ะพี่แนนอะโยนเหมือนใครโยนสูงกว่ากันนะ
แนนโยน
แบบกะไม่เอาตั้ง
ใช่ไหมเก่งไหม เดี๋ยวเราต่อเนื่องเลยปะ
ต่อ งาน
ใครแกล้งมินนี่อะไรมินนี่ชนะน่ะแนนซี่อย่าชอบแกล้งหนูเปิดรอบสองกันไปเลยอ่ะเปิดส่งของขวัญแล้วนะคะสำหรับรอบที่สองนะเฮ้ยบทลงโทษอ่ะบทลงโทษอ่ะ
อ๋อ
บทลงโทษมึงเอามาเลยค่ะ ขอวาซาบิหน่อยค่ะขอวาซาบิหน่อยค่ะ ระหว่างรอ user ส่งของขวัญเคลียร์กันมาเดี๋ยวเราจะให้ลงโทษ
แล้วเมื่อกี้กูจะพูดว่าอะไรหรือปะ
กูจะเอาออกยังไงดีอ่ะเดี๋ยวกูเอาฟันขูดได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> เอาฟัน
ขอร้อง
ไม่ต้องเอาออกไหมเติม
โอ้ได้เติมทับไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะปรุงรสให้แนนซี่แบบอร่อยที่สุดเลย
วาซาบิปลอมมาแบบปลอมที่ไม่
ไม่มีเบาหมายแท้ 100%ปุ๋ยบีม
ไม่อันนี้ของพี่แนนใช่ไหม
อย่าให้กูเทให้มึงนะ
ไอ้
ไม่เอา อ่ะพอดีกัน
อ่ะให้ดูใกล้ๆ
พอดีกัน
ให้ใครกินก่อนระหว่างแนนกับบีมอ้าวได้คนเดิม บีมอ่ะบีม3เสียงละบีม4เสียงอ่ะน้องบีมชนะเลิศน้องบีมกินเลยคนเดียว
เป็นไรอ่ะไม่
มึงต้องกินเหมือนกันค่ะ
ไม่มึงไม่ใส่เองหรือเปล่าใส่เยอะแค่ไหนบีมมึงไงอย่ามา
ใส่เยอะพร้อมกันไอ้เท่ากัน
เยอะกว่าของมึงอีกเยอะกว่าของมึงอีก
โอเค ได้
อย่าโกง
เหมือนเด็กน้อยอ่ะเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ห้ามโกงนะ 1 2 3
กูจะไม่มีวันแพ้ กูจะไม่มีวันแพ้แนนอย่าเก็บอาการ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 เดอย่าเก็บอาการเด โอเคปะเนี่ย
เบเบ
แต่เมื่อกี้แล้วนะ อย่ารังแกบีมของผมอ่ะตอนนี้ยังเปิดส่งของขวัญอยู่นะคะทุกคนเฮ้ยแนนอย่าช็อกดิแนนซี่แนนซี่แนนซี่ แนนซี่หลุด
พี่แนนไปแล้วนะมันวิญญาณออกแล้วนะ
ล่างหลุดออกไปแล้ววาซาบิปลอมหรือเปล่าอ่ะบีมเดินโชว์วาซาบิค่ะ เดินโชว์ของหน่อย
วาซาบิจริงค่ะคุณน้องฟ้า
เออ อะไรเราชอบกินเผ็ดไม่ใช่หรอเรากินได้
มันก็จมูก
ไม่เผ็ดกับวาซาบิมันคนละอย่างเลย
กูจะไม่มีวันแพ้
นี่นะ
จะไม่มีวันแพ้เด็ดขาด
อุ้ยหน้าอมชมพู
กลิ่นเหม็นเขียวเลยอ่ะอีพวกเหม็นเขียว
จริง อะไรอ่ะเพิ่มกฎบทลงโทษทุกครั้งที่แพ้
ไอ้บิวก็ไปเลย
ทุกครั้งที่แพ้ต้องมีคนกินวาซาบิเพิ่ม
นั่นคือนั้นเป็นไรอ่ะ
เหมือนโกรธแป๊บนึงนะ
โกรธใครอ่ะ
ทุกครั้งนะอธิบายใหม่สิ
ก็คือถ้าเกิดแบบ
อ๋อ
เนี้ยบีบแค่
เก็ตแล้ว
ใช่ไหม
หมายถึงว่าถ้าสมมติบินยังแพ้ซ้ำ
ก็บีบ
ก็ต้องโดนเพิ่มวาซาบิเป็น2ก้อนอย่างเงี้ยเหรอเหยียบแม่มเอามาหิดกูบอกเลยวันนี้ ทีมงานเราเอามาหิดมากค่ะ
คำถามเดียวเลยตากล้องต้องการจะแกล้งใครหรือเปล่า
ทีมงานเอามาหิดมากจริงๆค่ะทุกคนนะ
มาได้หมดอ่ะกูอยู่แล้ว เพราะกูมั่นใจว่ากูไม่แพ้แน่นอนรอบ
ก็มา
มึงแพ้แล้วรอบแรกมึงแพ้รอบแรกไป
ต่อไป
รอบต่อไป
แล้ว อ่ะยังไงแย่คือน้ำลาย
อันนี้เราไม่ได้กิน
กินน้ำ
โอ้ย ไม่มีคนส่งวิวมาอ่ะ
อ๋อ เอาแล้วทุกคนคะมินบอกเลยนะคะว่ามินจะไม่มีวันแพ้
ขอบคุณค่ะพี่ดุ๊กดิ๊ก
จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดสู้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 
แอดมินสู้ๆครับ
พี่อ้ำเชียร์มินยัง
แป๊บนึงนะในนาทีนี้เหมือนกูต้องแบบเชียร์ตัวเองปลอบใจตัวเอง
เออ
แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง โอเคแต่อยู่คนเดียวมันดีอย่างนี้ดิ
เอ้ย อันนี้หมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงของขวัญ
ก่อนปิดก่อนปิด
เพลง
มากดเป่ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดส่งรอบแรกกันแล้วนะคะทุกคน ขอเพลงไอ้นี่
เพลงอะไรอ่ะ
โย่นี่ก็เสียงเด็กวัด
ใช่อันนี้เราอุ้ยเราใจตรงกันมินกำลังจะบอกว่าท่าซองเช้าเหรอท่าชองเช้าเหรอ
ใจตรงกันตรงไหนวะ
เป็นส่งของขวัญแล้วเป็น
เฮ้ยพี่อยากทำอันนี้พี่อยากทำอันนี้เราพูดคำไหนก็ได้ขึ้นมาแบบคนละคำดูว่าเราจะใจตรงกันไหมสามคน
เอาเลยอ่ะให้พูดตอนนี้ให้พูดยังไง
ไม่ให้พูดอะไรก็ได้คือคำที่อยากพูดอ่ะดูว่าแบบเออเราจะใจตรงกันพูดคำเดียวกันออกมา
มันยากนะลูกอ่ะถ้างั้นเอาได้เอา
ลองก่อนหนึ่งสองสาม
อี
ผัดไทย
หิวแหละมึงหิวแหละ
ไม่ได้อ่ะไปส่งของขวัญกัน
อ่ะนับนะ 5 4
3 2 1ปีส่งของขวัญค่ะ มา
หนึ่งสองสาม
อ้าว
พี่แนนเน็ตพี่แนนดีเลยอะทุกคน
ไอ้เดนหลุดอ่ะ ไอ้นั่นแบบ
รอแป๊บนึงกำลังหมุน เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเดี๋ยวขนมหล่น
หนึ่งสองสาม
พี่แนนทำไม่ทำเป็นวะ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยมันจะมาแล้วอะแต่ว่ามันไปตรงนั้นน่ะโต๊ะมันเล็กเกินไป
หนูบอกแล้วนะ
ค่ะบีมเราต้องกำจัดมัน
สองสาม
หนูครบแล้ว
พี่แนนพี่มินโกงปะเนี่ย
อีเมนหิวแหละอีเหี้ย
กูไม่อยากกินวาซาบิชนะแล้วอ่ะ
มันใช่เหรอวะ
มัน
มันใช่ว่ะ
ใช่เหรอ
เก่งไวมากเลยอะเขาเรียกว่าคนมีพรสวรรค์ค่ะ มาค่ะ
เอาพี่มินเป็นคนบีบ
กติกาเอากติกาตากล้องยังต้องเอาอยู่นะมึงตากล้องมายักหน้า
ชอบความแบบเงียบกันไปเลยอะ
ไปดูข้างไปบีบข้างหน้าแบบ
พูดอะไรกันไม่ออกเลย
ขึ้นสูงหน่อย อันนี้หนึ่งใช่ไหม เพิ่มอีกหนึ่ง
เชี่ยแล้วนะ
ขอปิดก่อนนะ ปิด
มันต้องเยอะ
แซ่บบอกเลยแซ่บ สูงหน่อย
เฮ้ยเย็นนี้กูกินเบียร์ไม่รู้
ท้องจะเสียไหม
หนึ่ง
ต้องให้คุกกี้ทำนายกัน
สองค่ะ แซ่บขนลุก
แค่เนี้ยจิ๊บบอกเลย
แต่มึงช็อตเลยนะตอนรอบที่แล้วอะมึงยืนหลุดเลยนะ
แกนะแกนะน้องซ้ำ
ขนลุกแทนหลุดแล้ว หลุดแล้วแนนซี่หลุดไปแล้วค่ะทุกคน ขาน้ำให้แนนซี่หน่อย เปิดเลยเพื่อน
ดูถามว่าท้องจะเสีย
ช่างท้องมัน งุยแนนซี่ สองนายควาย มาโปรยเปากันดีกว่า
บอกว่าสมน้ำหน้า
ไม่จริง ไม่จริงค่ะทุกคนหืมเหม็นเขียวมากเลยอ่ะแนนซี่ไปพูดอะไรหน้ากล้องหน่อยอย่าเพิ่งร้องไห้เพื่อน อย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งร้องไห้นะ มันไม่เศร้าขนาดนั้นหรอก มันไม่เศร้าขนาดนั้น
มันขึ้นหัว มันขึ้นหัว
ไอ้กระจอก
ตัวตึงอะ
แตกด้วยอ่ะ แตกด้วยอ่ะ แตกในเลยเหรอโอ้โหท้องปะเนี่ย ยินดีกับพี่ลุงหนวดด้วยนะคะ รับไปเลยนะคูณ2จากยอดที่ส่งเป็น 12,040 คูปอง
นี่ค่ะแอนแนนมี
อีกรอบนึงไงอีกรอบนึง
มีเรื่องคนเดียวไปเถอะ
อะไรมึงเป็นคนคิดเกมอะเนี่ย มึงเป็นคนคิดเกมอะแล้วมึงก็งอแง
ก็เรื่องคนเดียวไปเถอะ
บีมอย่างงอแงได้ปะ
ถ้ากูโดนสามนี่กูน่าจะแบบวิญญาณหลุดไปเลย
เออต้องมีคนใดคนหนึ่งที่โดนสามมาเนี่ยโดนสามอะสามแมตช์อะอ่ะเปิดเจอของขวัญรอบที่สามรอบสุดท้ายปะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ออมมือไปแล้วกูไม่ออมรอบไม่ยอมแน่เพราะกูจะไม่ยอมกินสามอัน
บุย
โอ้โหหาถมหาอีมินกันหมด
โอ้โห
อย่านะทุกคนเคยเห็นเปล่าบิมกอบกู้เอกราชรอบสุดท้ายก็เคยมีมาแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากเลย
ขอบคุณคนที่ส่งให้แนนนะ
ทุกคนไอ้แนนมันเข้าไอดีตัวเองมาส่งอยู่ไอ้แนนกำลังเข้าไอดีตัวเองมาส่ง ไอ้แนนกำลังเข้าไอดีตัวเองอยู่
เพราะว่ารอบนี้ user บอกเลยว่าครั้งไหนที่แนนเชียร์ตัวเองนะแสดงว่าครั้งนั้นน่าจะชนะขอบคุณนะคะที่ส่งให้แนน
มันกดส่งให้ตัวเองไม่ได้ไอ้แนนมันกดส่งให้ตัวเองอีกแล้วอะเจ้าวัวส่งมินเลย
โอ้ยดีมาก
มินจำได้นะว่าคือเจ้าวัวส่งให้มินเลย
แนนก็จำได้เถอะ
อย่าไปส่งให้แนนไอ้แนนมันกระจอกไอ้แนนมันกระจอกอย่าไปส่งให้แนน
เอาจริงเถียงอะไรไม่ออกเลย
อย่าลืมนะคะทุกคนสามารถไปร่วมคอมเมนต์ในแฟนเพจได้นะคะ เรามีกิจกรรมปักหมุดเอาไว้อยู่นะคะ เพียงแค่คอมเมนต์อวยพรแอปพลิเคชัน TakeMe ครบรอบ 4 ปีนะคะคูปองฟรีไปเลยค่ะ 3,000 คูปอง
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะอวยพรคำว่าอะไรบอกว่าแนนซี่สวยๆจบเลย
ที่แนนขอเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนนไม่สวย
ไม่พูด
เดี๋ยวนี้นางบีมันร้ นะจะบอกไว้ให้
มา
เมาส์จะเมาส์ล่าสุดก่อน
เออเมาเลยเมาเลยระหว่างรอยังส่งกันมาได้นะ
มันกัดแนนไอ้บีมันกัดแนนมันบอกว่าอะไรนะพี่ในทีมบอกว่ามีแนนส่งรูปน้องบีมไปแล้วบอกน้องบีมดูง่วงนะคะ แล้วมีพี่ในทีมตอบว่าอะไรนะอะไร
เดี๋ยวตอนเย็นก็ดี
แต่น้องบีมบอกว่าอะไรนะ
บีมบอกว่า
พี่แนนนะคะ คือมันร้ายนะเดี๋ยวนี้
หนูไม่ใช่พี่แนน
มึงเกาะกูทำไมมึงต้องมาเกาะกูไข่บีมึงก็แวงกัดกูเหมือนกันมึงอย่ามาร้ายขอร้องแหมทำมาเป็นพูดฝากพี่ๆ user ติดตามกันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมีการมาไลฟ์เพิ่มก็คืออาจจะมีผัดกันมาไลฟ์ช่วงนี้พี่ๆก็จะเจอแอดมินกันบ่อยมากขึ้น
ก็ติดตามวันพี่แนนขึ้นนะทุกคนจะถึงตี 3ไหม
เออถ้าแนนซี่มาลงก่อนนะคะ
ถ้ามันลงก็ถ้ามันลง
มันแล้ว มันใส่กูแล้ว
ยังส่งได้อยู่ยังส่งได้อยู่เอาแล้ว
นับสอง
ไอ้บีมจับนมกูอ่ะมึงไอ้บีมมาจับนม
พี่พูดตามพี่
ก็ไม่มีนะ
ติดปาก
มันจับนมกูอ่ะ
รับซองข่าวกันเลย
พี่ปูหันเลี้ยงไหวเปล่า
มา
5 4
3 2 1ปิดของขวัญค่ะ
เอายัง
หนึ่งสองสาม
รอบแรกผ่านไป
พี่มินอย่าตั้งใจเยอะ
หนึ่งสองสาม
ตายแล้วมึง
ฉันจะ
หนึ่งสองสาม
ก็ไม่ถูก
หนึ่งลูก
หนึ่งสองสาม
จะไม่ตั้งให้กูเลยเหรอขอร้องแหละ
หนึ่งสองสาม
จบ เกมจบ
วันนี้ก็จบไลฟ์กันแต่เพียงเท่านี้
แฮปปี้ค่ะ ยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะที่เชียร์มินนี่เนาะลูกกำนันป่าท็อปก็คือบอกเลยรอบนี้คุ้ม
ต้องคุ้มแหละมึงเขาเชียร์กันมาตั้งแต่รอบแรกถึงรอบสุดท้ายอ่ะ
ลองให้แนนมันตั้งให้ได้สักรอบหนึ่งดิ เอาให้ได้สักรอบหนึ่งดิกูอยากเห็นเป็นขวัญตา
ขวาแหละ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับขวดใช่
ทำไมอ่ะ
พี่แนนไม่ตั้งวันนี้ไม่ลงไลฟ์
โอ้โหได้ลงทันที ดูสิคะมันอยากลงไลฟ์ขนาดไหนมันอยากลงไลฟ์ขนาดไหน มา แบบฉ่ำๆ
แล้วดูไอ้
หนึ่ง
ตอนหายใจดังมากอีนี่หายใจดังมาก
สอง
หมดหลอดใจเย็นนะ
สามอ่ะฉ่ำๆแบบพูนๆค่ะทุกคน พูนๆมา ให้แนนซี่ก่อนเลยคนแรก เอาไอ้นี่มา เดี๋ยวมินป้อนแนนซี่เอง หวานหวานๆ feel แฟน
หวานหวาน
แบบว่าขอตั้งสติก่อนไม่ได้หรอมันต้องสามอันนี้
ไม่ให้กูแบบว่าได้แบบนิดนึงเพื่อนรัก รักเพื่อนนะ
เดี๋ยวมันเห็นลิ้นไก่
อ่ะปากก็เห็นลิ้นไก่โอ๊ย
ต้องการอะไรหรือเปล่า
ต้องการให้มึงแดกไงเหี้ยมา หวาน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 เพื่อนเหมือนกินยาเหมือนกินยา หลุดแล้วหลุดอีกแล้วแต่ที่ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิแอดมินหรือเปล่าเขาเรียกรถโรงพยาบาลไหม ฮะยังไงพูด พูดสิโอ้ยอย่ากำหมัดจะต่อยกูแล้วอ่ะมึงดูดิ กดไลค์อ่ะกดไลค์อ่ะมารอบอันนี้ของบีม หนึ่ง
มันเหมือนมันหมดแล้วแต่มันไม่หมดนะมึง
สอง
พี่มินเอ้ย
สามมาบีมค่ะเชิญค่ะโชว์ตัวหน่อย น้องบีม
ก็แค่นี้
ก็แค่นี้โอเคกูบีบเพิ่ม
ไม่ พอแล้ว
บีบเพิ่ม น้องบีม
กดไม่ได้เลย
อ่ะอ้าปากกว้างๆเออ อร่อยแนนยังไม่กลับมาอีกกับทุกคนแนน กลับมาได้แล้วก็คือสำหรับวันนี้นะหนูไม่โดนวาซาบิตามการที่หนูลั่นวาจาไว้ว่าหนูจะไม่มีวันโดนและหนูก็ไม่โดนจริงๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ไว้ใจมินแล้วก็ช่วยกันส่งของขวัญเชียร์มินตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากจริงๆ เดี๋ยวฝากกิจกรรมกันด้วยนะคะทุกคนค่ะจะได้รับรางวัลกันเยอะแล้วก็บอกเลยวันที่31มีนาในวันศุกร์หน้านี้นะคะไลฟ์เราพิเศษแน่นอนจัดเต็มแน่นอนนะคะพี่ๆทุกคนค่ะรอติดตามกิจกรรมอื่นๆที่เราจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะอยู่กับพวกเรานานๆนะคะทุกคนไว้เจอกันศุกร์หน้าๆจ้าวันที่ 31นะ
บ๊ายบาย